อ่ะสวัสดีครับ O-Power นะครับอ่าวันนี้นะครับจะมาแนะนำแบตอ่ามอเตอร์ไซค์แบบแรงๆนะครับมีหลายรุ่นนะครับจริงๆก็ทำทุกอย่างครับแบตรถยนต์แบตรถสิบล้อแบตทุกชนิดครับรับทำนะครับแบบรถไฟฟ้าทุกอย่างรับทำนะครับแต่วันนี้จะมาแนะนำแบตมอเตอร์ไซค์นะครับอย่างลูกแค่นี้ครับนี่ครับ หกจุดห้า แอมป์นะครับราคาหลักร้อยนะครับนี่ครับมีแบบกล่อง กับไม่กล่องนะครับนี่ครับมีกล่องสูงกล่องเตี้ยนะครับเราดูให้ดีนะอันนี้คือกล่องกล่องเตี้ยกล่องสูงครับเป็นไซส์เป็นแบตพวกรถเวฟนะครับไซส์ห้าแอมป์นะครับแต่อันนี้ได้ หกจุดห้า แอมป์แล้วก็กล่องสูงนะครับสำหรับพวกพวกรถ เกียร์ออโต้ครับจะเป็นเป็นเรียกกล่องเดิมของรถแบตแบตเดิมคือเจ็ดแอมป์นะครับแต่ หกจุดห้า แอมป์ก็แรงกว่าแบตตะกั่วกรดอยู่แล้วครับอย่างยกตัวอย่างอันนี้นะครับ หกจุดห้า แอมป์ครับก็ได้เป็น ซี ซี เอ ได้เป็นเป็นร้อยนะครับเดี๋ยวลองลองทดลองวัด ซี ซี เอ ให้ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยววัด ซี ซี เอ ให้ดูก่อนนะครับ อ่าสำหรับรถลูกรถแต่งครับลูกโตครับลูกห้าสิบ เจ็ดสิบอะไรเงี้ยก็ก็ใส่ได้เลยครับเพราะว่าพวกเนี้ยอ่า ซี ซี เอ มันสูงครับแล้วแรงกว่าทนกว่าครับอายุใช้งานก็ได้หลายปีกว่านะครับแล้วก็เป็นแบตประเภทลิเธียมฟอสเฟตนะครับ เรียกว่าทั้งทนทั้งแรงนะครับ นี่ครับร้อยกว่า ซี ซี เอ ครับร้อยสิบเจ็ด ซี ซี เอ นะครับอ่าเดี๋ยวลองลองวัดแบบกล่องให้ดูนะครับจริงๆก็เหมือนกันต่างแค่กล่องนะครับเราใช้เป็น Active Balance เม็ดใหญ่เลยครับเห็นไหมครับเม็ดห้าแอมป์เลยครับใช้ของแพงเลยครับของดีเลยครับ ราคาหลักร้อยนะครับ อ่ะอันนี้ร้อยยี่สิบกว่า ซี ซี เอ ครับก็อยู่ range พอๆกันนะอยู่อยู่ที่ว่าวัดมันคีบคีบเต็มครับคีบไม่เต็มครับอยู่ประมาณอ่าไซส์ หกจุดห้า แอมป์ก็อยู่ที่ร้อยยี่สิบ ซี เอ อ่าดูดูไซส์ยี่สิบ แอมป์นะครับอ่าลองวัดยี่สิบ แอมป์นะครับอันนี้สตาร์ทได้เครื่องได้เป็นพันเลยครับพันซีซีนี้สตาร์ทได้พันกว่าด้วยพันสองอันนี้ก็สตาร์ทได้ครับ ก็มีกล้องสูงกล้องเตี้ยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็อยู่พันพันกว่าพันกว่ากว่านะครับราคา อ่าสามร้อยกว่า ซี ซี เอ ครับโอ้โหนี่เครื่องรถรถรถเก๋งยังสตาร์ทได้เลยครับ <laughs> โอ้สามร้อยกว่า ซี ซี เอ ครับเหมือนกันนะครับแบบแบบอันนี้ครับ ที่หรือใครต้องการแบบเล็กๆนะครับซื้อแบบนี้ไปนะครับ นี่ครับถ้าต้องการเล็กก็แบบหุ้มมันจะเล็กกว่านะครับ กิ่งกล้องมีหลายไซส์นะครับ เนี่ยกล้องสูงๆก็มีนะครับ อ่าสามร้อยกว่า ซี ซี เอ เหมือนกันพอๆกันนะครับอยู่ที่ว่าเราเอาไปใช้แบบไหนครับก็ประมาณนี้ครับใครอยากได้แบตแรงๆนะครับอายุใช้งานทนๆนะครับก็จัดได้เลยครับอ่ะขอบคุณที่รับชมครับครับสวัสดีครับ